เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเขียดคุณไม่แก่แขกคุณไม่กับทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีกับผม DODO Channel TV วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรวันนี้ ผมจะมา ทำคลิปแจกไฟล์ทรัพยากร Free Fire นะครับ ก็แบบ มีคนขอมาตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ แล้วก็บวกกับว่าโทรศัพท์มีปัญหาด้วยจึง ทำคลิปได้ไม่สะดวกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมจะทำแบบ รีบทำรีบเสร็จเลย โอเค ก็แค่แบบเปิดนี้ให้ดูเลยนะ ตรงแพ็กแนะนำก็โหลดครบแล้ว โหมดก็เรียบร้อย แผนที่4แผนที่เรียบร้อย ตรงคอลเลกชันก็ดาวน์โหลดเรียบร้อย ตัวละครและคู่หูก็ เรียบร้อย โอเค คลิปนี้ไม่ยาวมาก โชว์แค่นี้ก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวแบตไม่พอที่จะอัปโหลดไฟล์เนาะ ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วย หลายคนคงชอบเดี๋ยวหลักคลิปสั้นๆแบบนี้เพราะว่า ส่วนใหญ่มาดูก็ ว่าไงดี แค่เข้ามาแล้วก็แบบกดเข้าไปคลิกลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดแค่นั้นเฉยๆอ่ะไม่มีใครดูจนจบสักทีหรอกเชื่อผมเถอะ มั่นใจเลย ไม่มีใครดูจบหรอก <laughs> ยอดวิวตั้งเยอะแต่ผู้ติดตามไม่เยอะตามอ่ะ ยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ แบบว่าอีกแค่37คนเองอ่ะก็ 1,000 แล้ว ช่วยๆกันหน่อยนะ แล้วก็ ช่วยดูคลิปให้มันจบหน่อยนะ เพราะว่าชั่วโมงการรับชมของผมอ่ะ มันได้แค่ 1,200 กว่าๆนี่เอง 1,200 กว่าๆชั่วโมงเนี่ย แต่มันต้องให้ถึง 4,000 ชั่วโมงนู่นน่ะ ก็เลยแบบช่วยๆกันรับชมให้ มันจบหน่อยได้ไหมครับ แบบ เช่นถ้า คลิปนี้ยาว1นาทีใช่ไหม คนดู 60 คนก็ได้1ชั่วโมงแล้วอ่ะ แต่คลิปนี้ยาวประมาณสัก10นาที คนดู6คนก็ได้มาแล้ว1ชั่วโมง ประมาณ60คนก็ได้มา60ชั่วโมง นั่นแหละประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกัน ดูคลิปให้มันจบหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้ามาดูแล้ว กดลิงก์ดาวน์โหลดเฉยๆแล้วไปเลยนะ แบบนั้นนี่ มันก็เปลืองเวลาผมไปเฉยๆอ่ะ อย่างน้อยก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยก็ได้อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดี อ้าว ปิดไม่ได้ เอ้ย เอ้ย ลงมาดิ เอา ลงมาสิวะ <laughs> หยุดคลิปไม่ได้ อ้าวค้าง <laughs> ค้าง กดออกอย่างเดียวแล้วทีนี้ ช่วงบ่นท้ายคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะบ่นอะไรดีแล้วไม่มีอะไรให้บ่นแล้ว มีอย่างเดียวคือ รู้งี้เขียนสคริปต์ไว้ดีกว่า <laughs> แบบพูดไปสดๆแล้วมันแบบว่าไงดีมันไม่รู้บทอะมันพูดแบบติดๆขัดๆแบบตอนเนี้ย ตอนนี้ก็แบบพูดมาสดๆเลยนะไม่ได้คิดอะไรไว้เลย โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองเขียนสคริปต์แล้วพูดตามดูแล้วกัน โอเค แล้วก็ ผมให้คุณผู้ชมเดาว่า ตอนที่ผมเตรียมไฟล์อะไรแบบนี้ เตรียมอัปโหลดไฟล์ทรัพยากรเนี่ย แบตผมหมดไปกี่รอบละ ตอบมานะครับ ไม่เกิน10แน่นอน ตอบมาหนึ่งในนั้นน่ะ1 ถึง 10ตอบมาได้เลยครับ บาย เดี๋ยวผมจะรออ่านคอมเมนต์นะ บ๊ายบาย